ขึ้นไปขึ้นไปโอ้โหไปไหนไหนไปไหน ดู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 รถพี่แกโอเคชัดเจนเลี้ยวขวาเลยจ้าเลี้ยวขวาเลยไม่ทันหรอกไม่ได้แดก ตอนนี้อ๋อเลี้ยวขวาเลยได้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 เลี้ยวขวาเลยไปเลยและเลี้ยวไปเลยโอ้โหเปลี่ยนล้างใหม่วัดวัดไปถูกทางไหมเนี่ยไม่รู้แล้วอะเมื่อกี้ไม่เห็นอะเออ ก็แกวัดวีท่านผู้ชม YouTube ด้วยนะครับผมนะในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Rainbow Friends ภาคสองกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมนะหลังจากที่ภาคที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการหลบหนีออกมาจากโรงงานแล้วก็วิ่งไปเรื่อยจนไปเจอกับคุณลุงคนหนึ่งซึ่งคุณลุงคนนั้นเนี่ยเขาเหมือนแบบกำลังพยายามที่จะแบบแหกรั้วเพื่อที่เข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งสถานที่แห่งนั้นเนี่ยก็คือสวนสนุกตรงนั้นเองนะนะนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเราก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมคุณลุงถึงแบบจะพยายามเข้าไปแต่คุณลุงเขาบอกว่าในสวนสนุกแห่งนั้นเนี่ยมันมีสัญญาณของความช่วยเหลือหรือสัญญาณไฟ เอส โอ เอส นั่นเองดังนั้นทุกคนเนี่ยจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปเพื่อทำการซ่อมสัญญาณไฟนั่นเองนะครับผมนะพอหลังจากที่เราได้ทำการซ่อมเสร็จเนี่ยเราก็สัมผัสได้ว่าในสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยคุณลุงจึงได้คิดแผนที่จะทำการหลบหนีซึ่งสำหรับแผนการหลบหนีครั้งแรกของพวกเราเนี่ยก็เฟลไปแบบโอ้โหไม่เป็นท่าเลยนะครับผมนะแต่ก็ยังดีที่คุณลุงของนั้นได้มีแผนสำรองเอาไว้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าแผนสำรองในการหลบหนีของคุณลุงเนี่ยจะเป็นอะไรกันแน่ปะถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะไปกันเลย โอเคในตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ตรงที่เราตายไปเองนะครับผมนั่นก็คือการหาน้ำตาลกับตัวใหม่ที่โอ้โห ใจเย็นเพื่อนนี่เพิ่งเริ่มตาใหม่เองนะแต่ผมว่าอันนี้น่าจะหายากแล้วโอ้โหตัวเขียวมาเลยถ้าอย่างนั้นเราคงต้องถูกบังฮะวัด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  ตัวอะไรอะทำไมมีเสียงเยอะจังโอ้โหมีเสียงตัวอะไรบ้างวะเนี่ยไม่รู้แหละแต่ว่ามันเยอะมากโอ้โหแล้วเพื่อนแตกไปอีกหนึ่งคนนะครับผมบอกเลยว่าด่านนี้เป็นน่าจะเป็นหนึ่งในช่วงเฟสที่ยากที่สุดแล้วอะมาเปิดเนตามาน เปิดตามานอือหือแล้วเห็นแล้ว I see everything คือมุมมองในการเล่นของผมมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะฮะก็ต้องขอโทษจริงๆเพราะแบบเออมันต้องใช้อะคือแบบมุมกล้องมันต้องใช้เงี้ยเปิดเนตรสังสาระเออ เออมันต้องใช้จริงๆนะครับผมนะเดี๋ยวเก็บให้เยอะๆก่อนแล้วเราค่อยไปดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เปิดเนตรสังสาระโอ้ไม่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 ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันเร็วหรือเปล่าแต่ละอืมว่าตรงนี้แอบได้แน่นอน ตรงนี้หาไม่เจอหรอก อย่ามาทำตัวเก่งไปไปโอเค ปึ๊บเปิดเนตรโอเคเห็นแล้วหนึ่งตัวอันนี้เก็บอะไรแค่อันเดียวเองไม่รู้ว่าเพื่อนเขาหากันไม่เจอหรือเพื่อนเขาตุยกันหมดอ่ะลงมาก่อนแล้วก็เข้า ลงมาไม่ได้หรอกผมไม่เคยเห็น monster ตัวไหนในเกมนี้มันเดินลงบันไดได้เลยนะพูดตามตรงไอ้บันไดลิงแบบเนี้ย ไป ตอนนี้เปิดเนตรสังสาระโอเค มีเจ้าเขียวอยู่ผมอยากจะบอกเลยนะครับผมนะว่าไอ้ตรงอันเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวนี่ไงคือไอ้ตรงเนี้ยคือแบบเป็นจุด safe zone เลยเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มีใครเข้ามาได้ไอ้ตรงที่เขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรเออตรงเครื่องเล่นอันเนี้ยคือไม่มีใครสามารถเข้ามาได้เลยเว้ยแล้วตอนนี้คือแบบโอ้โห spawn เกิดใหม่เต็มหมดเลยนะสงสัยเพื่อนตุยกันไปเยอะเหลือกี่คนเนี่ยโอ้โหไอ้ห้าหรือสามคนกูจะรอดไปเนี่ยนี่ไง spawn ใหม่อันที่สามไม่ใช่อันที่สี่แล้วโอ้โหแล้วจากนั้นมาแล้วก็โอ้โหสลิงเพื่อดูว่ามีอันไหน spawn เพิ่มขึ้นมาอีกแถวๆนี้โอ้โหแล้วเจอเจ้าบลูเจ้าบลูไม่รู้หรอกเจ้าบูไม่รู้เจ้าบูมันไม่เก่งปะโอเคเหลือเยอะเลยอะเปิดไปเจอไหมไม่มีใครอุ้ยวัดไม่รู้อะไม่รู้ว่าใครหรอกแต่กูแอบกูแอบแล้วเปิดเนตรมารไม่รู้ยังไม่เห็นตัวเลยว่าตัวไหนเนี่ยตัวอะไรเอ่ยผมว่าน่าเป็นตัวสีเขียวโอ้โอ้ตัวเหลืองโอ้โหไม่ส่งเสียงด้วยไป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 เฮ้ยแต่เพื่อนอีกโอ้โหเหลือสองคนแรกให้เทานะอีกคนนึงไม่น่าจะแอบอยู่ตอนนี้คือแบบกูต้องหาเองคนเดียวแล้วเพื่อนแม่งแอบยาวเลยเห็นไหมนะโอ้โหเพื่อนแม่งไม่ออกจากกล่องเลยกูไม่รู้ว่าเพื่อนมัน เอ เอฟ เค หรือเปล่านะตอนนี้คือแบบโอ้นั่นไงเราไปเลยไม่กลัวหรอกตัวสีเขียวอะแต่ว่าตัวสีอื่นน่ากลัวกว่าสีเขียวนะสีเขียวคือแบบเออคือมันแบบมันดูโง่ๆมากอะเออแต่แค่มันแอบกล่องไม่ได้แค่นั้นเองแต่ตัวสีเขียวอะโอเคเอามาเก็บไว้ผมไม่แน่ใจว่าเออตรงนี้มันจะมีหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่มันไม่มา spawn ตรงจุดเริ่มหรอกเอาจริงๆมันจะมา spawn ทำไมวะถ้ามัน spawn มันก็เหี้ยเกินนะพูดตามตรงอุ้ยครบแล้วขอบคุณมากเพื่อนโอ้โหที่แท้มันก็แอบเก็บมุบมิบไว้ดีเองปะโถไม่โหวตแล้วกันนะเพื่อนฉันอยากดูโอเคเหมือนมันจะค่อยๆกินลงมาแล้วก็อ๋อมากินเค้กโอ้โหแม่เขาทำทุกอย่างได้เพื่อเค้กจริงๆนะเนี่ย
มันได้ผลเราไปกันเถอะ
เย่ฉันดีนะที่มันได้ผลอะเราไปกันเถอะในที่สุดจะได้ขึ้น roller coaster แล้วใช่ไหมแหกเหลืออยู่สองคนโอ้เหลือผมกับอีกคนนึงโอเคพาเพื่อนเราจะได้ไปกันแล้วนะไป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 โอเคโอ้แม่งเอ้ยไปเราไปกันดีกว่าไปไปไปเราจะได้ออกจากที่นี่แล้วอ่ะโอ้โหคุณคิดดูหลังจากที่แบบอือหือเล่นจนมาเหลือสองคนสุดท้ายเหลือผมกับผู้หญิงคุณผู้หญิงอีกคนนึงโอ้โอ้โหมา roller coaster ตรงไหนเนี่ยนี่มันแบบรางรถไฟเก่าชัดๆตรงไหนอะเพื่อน roller coaster ที่แกบอกเนี่ยอะเราก็นั่งเลย
เอาละทุกคนเลือกรถเข็นแล้วไปกันเลย
โอเคโอมี เอ ดี ด้วยหมายความว่ายังไงเนี่ยอย่าบอกว่าคุณต้องหลบนะโอ้ my god ถ้าอย่างนี้ก็เออไม่รู้จะดีหรือแย่แต่กูไม่รู้จะหลบยังไงด้วยมึงสอนวิธีการหลบให้กูได้ไหมเพื่อนไม่รู้ว่าจะต้องหลบยังไงอ่ะถ้าเกิดตายก็คือแบบโอ้โหเริ่มใหม่หมด
ฉันได้ตั้งโปรแกรมรถรางนี้ไว้แล้วมันจะพาพวกนายไปยังทางออก และก็อย่าลืมที่จะเอียงตัวไปพร้อมกับรถรางด้วยล่ะ
หวังว่าจะอย่างนั้นนะเพื่อนโอ้โอ้เพื่อนไปกันแล้วอ่ะโอ้แต่มันโอ้โหต้องกดเดินหน้าเองด้วยเดี๋ยวผมดูคุณผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเออตัวอย่างนะอ๋อฮะรถไฟไม่ไปช้ามากโอ้โหโอ้อะไรเนี่ยอืม ทำตัวให้โค้งเหรอตอนนี้เลย อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรออ๋อทำเพื่อนเพื่อนเอาไปได้ไปได้อ๋อมันการโค้งตัวเนี่ยจะช่วยในการเลี้ยวด้วยอ๋อถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากซึ่งผมไม่รู้ว่า
การที่เลี้ยวมาทางนี้มันดีหรือเปล่านะ
อ๋อไม่ต่างกันมันเป็นแค่แบบ tutorial ฝึกสอนเฉยๆอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ขี่ไปโอ้โห ถือว่าค่อนข้างยากลำบากมากเลยนะครับผมนะ เออเออผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรนะเออมันจะมีตกหรือเปล่าคงไม่มีหรอกมั้ง แหมมันจะน่ากลัวเกินแล้วทำไมเออผมไม่แน่ใจ ไม่น่ามีตกหรอกมั้งอุ้ยแล้วนี่มันเจ้าไอ้ก้อนกลมๆที่เราเก็บมาได้ทั้งหมดสิบก้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าทางออกอยู่ข้างหน้าเราแล้วจะสนอะไรอีกว่าถามจริงเออ ไป ไป อือทุกอย่างมืดบอด อย่าโอโอเคมันจะเป็นการตัดฉากแล้วเพื่อนอะ เพื่อน มันหายไปไหน ทำไมเหลือกูคนเดียว what the fuck ผมไม่แน่ใจแต่ผมไม่อยากเปิดรายชื่อแต่กูกูโอ้โห กูโค้งขวาไว้ก่อนเลยแต่กูควรจะโค้งซ้าย โค้งซ้ายไว้ก็ดีเดี๋ยวเพื่อนผลักกล่องเอาไม่ใช่โอเค ไม่รู้จะได้ใช้ตอนไหนเนี่ยไอ้โค้งเนี่ยคืองงมากจำได้แค่ว่ามันใช้สับรางเฉยๆอะ ไม่รู้มันต้องใช้หลบหรือเปล่า โอ้ยเค้กเออฮะโอ้เฮ้ยไม่ลงไปลงไปลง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 เร็วโอเค อืออือไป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 อือโอเค ยังไงตามเจ้านี่ไปเหรอ โอ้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  ไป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 เออทันอยู่ต้องตามเจ้านี่ไปโหรถรางเร็วมากรถรางเร็วมากโอ้โห วีรถรางก็เพิ่ม speed แล้วเพลงก็กลายเป็นโอ้โหหมายก็อุ้ยยังมีโอ้โหยังมีอย่างเงี้ยแล้วเอ้ยมูนโอ้โหรถรางไม่ตกด้วยโอ้โหรถรางอะไรวะเนี่ยแม่งเกาะรางดีโคตรเลยแล้วก็ตามไปตามไปลาวา what the fuck หันกลับมาวัดกูทำอะไรเอ้ยเอ้ยปอดหลบซ้ายหลบขวาอย่างนี้นี่โอเคกูได้ใช้แล้วเออเออ ขวาเออโอ้โหหันยังไงกูอ่านไม่ทันแล้วเนี่ยหันหลังกลับไปหันจะไม่จริงกูไม่หันหรอกไอ้ใช่กูไปเลยดูข้างบนอย่าโอ้โอ้โหสูงมากโอ้ my god แล้วก็ลงไปโอ้โหนี่กูต้องหลบอะไรไหมเนี่ยอย่านะถ้าจะตรงนี้มีหลบมันจะน่าเกลียดมากโอเคไม่มีหลบไม่มีหลบเออไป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 โอ้โอ้โอ้โหรถรางแม่งแบบหันษาจัดเลยกูพูดตามตรงเลยอะนะ เอ้ยมันอีกไกลไหมเนี่ย อีกไกลไหมไปไหนไปไหนเออดูโอเคกูรู้แล้วว่ากูต้องไปไหนเออไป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 ไม่ทันหรอกไปเลยจ้าเออหมุนไปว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 นไป ตามพี่แกไปเลยแล้วคืนปราสาทไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้โหไปไหนไหนไปไหน ดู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 รถพี่แกโอเคชัดเจนเลี้ยวขวาเลยจ้าเลี้ยวขวาเลยไม่ทันหรอกไม่ได้แด กูเก่งพอ step นี้พี่เรียนมาไอ้หนูโอเค ถ้ามัน slow แล้วก็ slow ตามมันไปโอเคความจริงมันก็ slow ให้ตามให้อยู่แล้วนะตอนนี้อ๋อเลี้ยวขวาเลยได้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 เลี้ยวขวาเลยไปเลยและเลี้ยวไปเลยโอ้โหเปลี่ยนรางใหม่วัดวัดไปถูกทางไหมเนี่ยไม่รู้แล้วว่าเมื่อกี้ไม่เห็นอ่ะโอ้วัดเออโอ้ย ถูกไหมเนี่ยหรือว่าตายโอ้ไม่ตายไม่ตายเออสวัสดีเพื่อนโอ้โหเมื่อกี้เพื่อนหายไปเราทำไงต่อวะเพื่อน ต้องไปข้างหน้าสินะไปเร็วคุณผู้หญิง เราต้องไปกันแล้วโอ้คาตีโอ้ไอห่ามาตามมาด้วยไอ้เจ้าตัวสีฟ้าแย่ละไปไปดิรอหาอะไรโอ้โห สาวเอฟเฟกต์มาอย่างเดือดเลยไปเร็วคุณผู้หญิง ไปเร็ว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 โอ้โหกระโดดไม่ได้ด้วย แม่งเอ้ยตรงนี้ต้องย่อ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 ไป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 ดูพี่โอ้โหมาตามมายังตามมาอยู่เราดูไปทางไหนทางนี้ทางนี้โอเคดูดูดูโอเค คืนมาในทางนี้เร็วคุณผู้หญิงโอเคไปทางนี้ไปทางนี้ มาทางที่ถูกต้องใช่ไหมโอเคโอเคมาทางนี้แล้วก็ไปทางตรงนี้ถูกแล้วถูกแล้วโอเคแล้วก็ออกมาทางนี้แล้วมันจะเป็นลิฟต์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 แล้วรอเลยใช่ไหมโอเคเย่ก็ตามมาไม่ได้อะสิตามไม่ได้อะตามมาไม่ได้ ไป ตามมาไม่ได้โอ้โหน่าสงสารจริงๆนี่เดี๋ยวกดอีโมจิโชว์เลย ไอ อืมเรียบร้อย คุณรอดชีวิตเย้ Rainbow Friends ที่มีเลขสองเพราะว่าเลขสองนี่กูใส่เองนะไอ้พวกกิฟเนี่ย เย้ อ่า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  ในที่สุด อู้มี cutscene ด้วย โอ้เจ้าน้ำเงิน เจ้าบูอยู่ไหน พวกเรากำลังจะสายแล้วนะเหมือนเจ้าบูจะ เหมือนเจ้าน้ำเงินจะงีบอยู่นะฮะโอ้โหเหมือนจะอู้งานเนี่ยไม่ดีเลยนะอู้งานเนี่ยนายเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยนะครับผมนะเราก็เล่นจบ Rainbow Friends ภาคสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้ในที่สุดก็จบสักทีนะครับผมนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้มันจะยาวหรือเปล่าถ้าไม่ยาวเนี่ยผมก็อาจจะลองแบบเออใส่แบบเออพวก jump scare ตามเก็บ jump scare อะไรใหม่ๆของแบบพวกตัวละครใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะครับผมนะไปเดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะโอเคเหมือนจะแค่สิบสองนาทีเองถ้าอย่างนั้นเราอาจจะลองแบบเออไปตามเก็บ jump scare jump scare jump scare อะไรหรอไปตามเก็บแบบ jump scare สามตัวใหม่กันดีกว่านะครับผมนะป้าเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะโอเคเดี๋ยวเรามาตามเก็บ jump scare กันเลยดีกว่านะครับผมนะคือมันจะมีตัวใหม่ประมาณสามตัวใช่ปะเป็นตัวเก่าที่เป็นร่างใหม่หนึ่งตัวแล้วก็เหมือนจะเป็นตัวใหม่อีกสองตัวที่เป็นเจ้าเหลืองกับเจ้าฟ้าเดี๋ยวเรามาตามเก็บเจ้าเหลืองกันดีกว่าเพราะว่าเจ้าตัวสีฟ้าเนี่ยเราเก็บไปแล้วเมื่อกี้นี้ยังเห็นอยู่ในแถวนี้ไม่ใช่เหรอเจ้าตัวสีเหลืองหายไปไหนแล้วฟะเฮ้ยนี่ไงเจ้าตัวสีเหลืองมาดีมามาฆ่าจะเลยเฮ้ยมันมันมันไม่ฆ่ามันมันจับมันจับทุ่มมันจับทุ่มแล้วบินโอ้ อันโอ้โห คือบอกว่าต้องลงจอดที่ปลอดภัยซึ่งที่ปลอดภัยก็คือตรงที่มันกระพริบกระพริบตรงนั้นเองนะครับผมนะมาเลยผมจะลงลงจอดเอ้ยเออ เออโอเคปลอดภัยแล้วแหละนะ ก็สำหรับเจ้าตัวสีเหลืองนี่มันจะไม่ได้แบบจับและฆ่าทันทีนะครับผมนะคือแบบว่ามันจะจับเราขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ให้เรามาลงตรงนี้เพราะว่าเป็นแบบเออสวนสนุกบ้านบอลไงมันก็สามารถ landing ลงมาได้เองนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดเรา landing แบบเออไม่ถูกแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปหามาอีกทีสิมามามาจับฉันหน่อยฉันอยากถูกจับมามาจับกูหน่อยเออ จับเลยจับพุ่มจับขึงแล้วดึงขึ้น โอเคเราจะลอง landing ในที่แปลกๆดีกว่ามา landing ตรงไหนดีนะเออดูสิตรงนี้แล้วกัน landing เออเออเอาเอา ตกตายอย่างนี้เลยเหรอโอเคเหมือนตัวนี้ยังไม่มีฉาก jump scare นะครับผมนะก็แค่แบบเออตกแล้วก็ตายเลยและกูก็มาอยู่ในห้องนี้เดี๋ยวเราไปดู jump scare ของอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราก็มาดูกับฉากตายของตัวละครใหม่สุดท้ายจะเรียกว่าใหม่ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นตัวเก่าร่างใหม่ดีกว่านะครับผมนะนั่นคือเจ้าตัวสีม่วงนั่นเองซึ่งมันก็จะแบบในภาคก่อนคือมันจะเป็นแบบตัวที่อยู่ในท่อใช่ไหมแต่ครั้งนี้มาเป็นมือเว้ยมาเราลองโดนแบบมันฆ่าดีกว่าจะเป็นยังไงมามาจับฉันเออโอ้โหจับขึงแล้วดึงขนลงไปแล้วก็โดนแดกตาย แหกเรียบร้อยนะครับผมนะ โอเคแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งความลับที่เราอาจจะยังไม่รู้นั่นเองนะครับผมนะว่าในฉากที่แบบว่าเราจะต้องช่วยลุงเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถช่วยลุงเขาได้สำเร็จเนี่ยมันจะเป็นยังไงซึ่งคือความจริงผมก็อยากจะลองทำกับตัวเองนะครับผมนะแบบเอออยากลองไปทำเองอะไรเงี้ยแต่คือผมไปดูแล้วก็คือแบบมันใช้เวลานานมากคือแบบมันนานจริงๆนะเว้ยกว่าแบบโอ้โหกว่ามันจะแบบได้อะคือไอ้ตรงที่เราต้องเก็บกลมๆใช่ไหมคือมันให้เวลาเรานานมากๆเลยเว้ยกว่าลุงคนเนี้ยเขาจะแบบตุยอะนะเออซึ่งถ้าเกิดเราแบบช่วยลุงเขาไม่ทันเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราก็มาดูคลิปนี้เลยดีกว่านะครับผมนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคลิปของคุณอะไรนะเออผมจำไม่ได้เลยผมก็จะแปะลิงก์คลิปเขาไว้นะครับผมนะ นี่เมื่อเราช่วยลุงเขาไม่ได้จะเป็นอย่างนี้และจากนั้นเจ้าตัวนี้ก็ทำการกดปุ่มเอออ้าว อ้าว กลายเป็นพลุเฉยเลยนะฮะผมนะ กลายเป็นพลุเฉยเลย ไม่ใช่ระเบิดนะมันเป็นพลุแบบเป็นพลุเลย เออ โอเคแล้วเหมือนมันจะมาเออคุยกับเจ้าตัวลูกกลมๆฮะคือเหมือนลูกกลมๆตัวนี้มันจะพูดได้เว้ยอ่าฮะเหมือนจะมองที่เจ้าตัวนี้แล้วก็อือฮึ มองอะไรน่ะเจ้าตัวนี้บอกนะครับผมนะผมไม่รู้มันชื่อตัวอะไรอ่ะ อ่าฮะและหลังจากนั้นลุงเขาก็รอด พอรอดเสร็จปุ๊บทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิมเลยเว้ยเนี่ยเนี่ยก็ก็เข้าบทพูดเดิมเลยเว้ยเห็นไหมแบบทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเกม Rainbow Friends ภาคสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ มันก็อาจจะยังไม่ทั้งหมด ก็อาจจะเหลือฉากจบบางฉากจบ ไม่เรียกว่าฉากจบเรียกว่าฉากตายดีกว่า ฉากตายบางฉากตายอย่างเช่น ฉากตายตรงรถไฟเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าตรงฉากตายตรงรถไฟก็คงไม่มีอะไรจะแบบพิเศษหรอกนะแค่แบบตายแบบตัดพึบตายเลยอะไรแบบนี้นะครับผมนะคงไม่มีฉาก jump สกง scare อะไรหรอกมั้ง แต่ก็เอาเป็นว่าขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่รับชมคลิปเกมนี้จนจบนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้ามาคาวด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ